มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ไม่ถึงนาทีชมชัดๆ จังหวะซุปเปอร์เล็ก งัดศอกใส่แฮกเกอร์ตี้ร่วงน็อกยกแรก คว้าแชมป์โลกวันมวยไทย กลายเป็นอีกหนึ่งนักชกที่เป็นแชมป์โลกวันสองเส้นครับ เป็นคู่มวยที่แฟนๆเฝ้ารอสำหรับการเจอกันระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลกวันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากสหราชอาณาจักร ที่จะขึ้นป้องกันแชมป์มวยไทยกับเครื่องจักรนักเตะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ในศึกวัน หนึ่งหกแปด เดนเวอร์ ที่สังเวียนบอลอารีนาสหรัฐอเมริกาครับ ปรากฏว่าการชกผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาที เป็นซุปเปอร์เล็กที่ดักศอกขวาเข้าขมับของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ร่วงลงไปให้กรรมการนับถึงสิบก่อนยุติการชกทำให้ซุปเปอร์เล็กคว้าแชมป์โลกวันมวยไทยไปครองได้สำเร็จครับ เป็นแชมป์โลกวันเส้นที่สองของเจ้าตัวด้วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ